3,120 บาท 2,120 บาท 500 ผมใช้วิธีนี้ในการหาเงินวันละ 1,000 ถึง 5,000 บาท โดยไม่ต้องมีสินค้าสักชิ้นแบบนี้ครับ นี่เป็นยอดรวมตลอด 4 เดือนที่ผ่านมานะครับ 26,430 บาท สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ผมมียอดที่จะสามารถถอนได้ 21,830 บาท และที่เห็นนี่ก็คือยอดกำไรต่อออเดอร์นะครับ แต่ละบิลที่เข้ามา 3,120 บาท 2,120 บาท 500 2,430 บาท 1,140 และไม่ใช่เพียงแค่ผมนะครับที่สามารถทำได้เนี่ยคนนี้นะครับน้องน้ำหวานผม train มาตลอดประมาณ 4 เดือนที่ผ่านมานะครับ จากที่ไม่เคยทำออนไลน์เลยนะครับ ตอนนี้มียอดรายได้ 500,000 กว่าบาท และนอกจากนั้นนะครับ ผมยัง train มาแล้วไม่ต่ำกว่า100 คนนะครับ ที่สามารถที่จะเริ่มมีรายได้ตั้งแต่หลักพัน หลักหมื่น จนไปถึงหลักแสนนับกว่า 20 คนแล้วครับ ผมเข้ามาเจอธุรกิจนี้นะครับ ตอนที่ตกงานนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยหางานอีกต่อไปเลย คิดว่านะครับนี่น่าจะเป็นวิธีการที่หาเงินได้ง่ายที่สุดแล้วนะครับสำหรับยุคนี้ยุคที่ออนไลน์กำลังบูมนะครับ คนที่รายได้ไม่พอใช้หรือว่าติดหนี้เป็นหนี้อยู่นะครับ หรือว่าต้องการสร้างกระเป๋าที่ 2 3 และ 4 สามารถเข้ามาเรียนรู้ในระบบนี้ได้นะครับ เรามีกลุ่มให้เรียนฟรีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของผม ผมมีคอร์สที่จะ train ให้คุณนะครับ เริ่มตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงหลักแสนได้นะครับ ในระยะเวลาเพียง 3 เดือน ใครที่สนใจนะครับ อยากจะรับความรู้แบบนี้ในการหาเงินออนไลน์ สามารถ add ไลน์มาได้ที่ @yopro.online.th นะครับ ผมพร้อมที่จะแบ่งปันเทคนิคเหล่านี้นะครับ ให้ทุกคนสามารถมีรายได้ตั้งแต่วันละหลักพันถึงวันละ 5,000 หรือวันละหมื่น ถ้าคุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างเต็มที่ครับ แล้วเจอกันในกลุ่มนะครับ